ให้หลานออกงานไอ้โรงน้ำดื่มอยู่หม้องนั้นน่ะอยู่แถวๆนั่นล่ะ แล้วก็เอาตาไปไว้บ้านแล้วก็ไปดูแลตา บ่มีคนเบิ่งได้ป้าก็อยู่ไกลเนาะ น้องสาวก็ยาก
มันของไผ ของไผกันแท้ล่ะ
ของอีสาวน้อยนั่นล่ะ ของลูกสาวน้อยนั่นล่ะแต่ว่าลูกสาวน้อยเขายากเนาะทั้งขายของทั้งโรงน้ำทั้งคนงาน ก็เลย ฮู้บ่นางตาลลูกผู้ใดนางตองลูกผู้ใด นางตองที่สิเป็นคนดูแลมื้ออื่นนี่ลูกไผจำได้บ่
อีตา
เนี่ยเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งกล้องแหน่นี่เหลียวกล้องแหน่ ตาลตองเป็นผู้ใดล่ะ
อันนี้ก็พ่อเฮา
เออพ่อเฮา <laughs> นี่แหละคือตาทองสุขจันเพชรบ่แม่นพ่อเฮาดอกบ่แม่นพ่อโล อันนี้คือพ่อทองสุข เออแม่นเออ ตาลตองลูกไผ ตาลตองกับลูกผู้ใดล่ะ
ครับก็ลูกผู้ใดนี่ดอก
จัก ตาลตองกับลูกนายบุญเรื่องวะนายบุญเรื่องคือไผล่ะ บุญเรืองจันเพชรนี่ไผล่ะ จำได้บ่
ครับว่า มันสับสนกัน
เจ
ของผู้ใด
ฟังเด้อนายบุญเรืองจันเพชรก็คือลูกชายสุดที่ฮักนั่นละ มีลูกชายเดียวนะเขานั่นตอนนี้ก็ สิให้หลานสาวมาดูแลแทน ให้ลูก ให้หลานสาวมาเบิง เปลี่ยนผ้าเหี่ยวผ้าขี้ผ้าผ้าอ้อม ให้เพราะว่าย่างบ่ได้แล้ว
ย่างบ่ได้เลยติ
เอ้าพ่อใหญ่ทองก็ย่างลำบากวะเนาะ ย่านลมย่านหยัง ก็เลยให้หลานสาวนี่ออกงานเลยให้ไอ้นางตองโอ้ยนางตองนั่นล่ะหลานตอง เพราะว่าอันตาลมันเป็นครูมันไปสอนโรงเรียนเบิ่งบ่ได้เออ มื้ออื่นนี่สิพาไปนอนบ้านพุ่นเด้อในบ้านข้างบ้านทิศ